สวัสดีค่ะ ดิฉัน saniam tearkanithikul ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราร่วมกับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลฟากท่า แล้วก็ทีมอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านนะคะ ออกเยี่ยมชุมชนเทศบาลตำบลฟากท่า เราได้ไปเยี่ยมผู้สูงอายุผู้ป่วยในชุมชนนะคะ แล้วก็เป็นการออกเยี่ยมในโครงการหน้าบ้านหน้ามอง ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ โครงการนี้เราได้ดำเนินการมาทุกๆปีนะคะ ปีนี้เราก็มีการออกเยี่ยมแล้วก็ติดตามว่าช่วงนี้นะคะ การทำความสะอาดหน้าบ้านของแต่ละท่านเป็นอย่างไรบ้าง และเราก็ถือโอกาสนะคะนำทีมงานออกเยี่ยมผู้ป่วยผู้สูงอายุในชุมชนเทศบาลตำบลฟากท่าของเราค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสนิทจันทร์สุดารองประธานสภาเทศบาลตำบลฟากท่าพาสมาชิกมาลงพื้นที่โครงการ หน้าบ้านหน้ามอง ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ ดิฉันนางสุวิมลศรีสะเกษนะคะ เป็นสมาชิกเทศบาลนะคะ ได้มาลงพื้นที่มาเยี่ยมผู้ป่วย ผู้พิการนะคะ ผู้ป่วยเรื้อรังที่บ่สามารถที่ที่เดินได้นะคะพร้อมกับ สมาชิก เบิดทุกคนแล้วก็อสมพร้อมนะคะวันนี้เราไป ขอกับยายอินกับ คุณตานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณตา
สวัสดีครับ
เป็นสไดกินแซ่บบ่
เล็บ
ยายเฮ็ดหยังให้กินซุมื้อนะ
<laughs> หนึ่งครับ
มึงฮะ
เจียว
แกงปลาเมื่อวานเช้านี่ก็กินแกงปลา
แกงปลา
กินดีอยู่ดีกินดีครับบ่
เออกินดี
อยากไปเที่ยวบ่
<laughs> อยากไปแล้ว
ทาย
ไป
ทายมันยังก็สะดวกเพิ่นน่ะค่ะบ่
เออ ไม่เอา
บ่ได้ใช้ยาระบายบ่ได้สวดไม่ยังก็ค่ะบ่
หลับดีนอนดีบ่ได้ซ่อนเนาะ
ว่าว่า
เอามาไว้แถวๆนั้นแล้วก็ไปกิน
แล้วเมื่อคืนหลับดึกบ่
โอ้ยกินเขาแล้วก็ง้อยลงโกงกลางรถรับดีใจ
หลับรถ เมื่อเช้ามาตื่นแต่เช้า
อืมตื่นแต่เช้าเลย
เฝ้าไปหนึ่งเขาโห
คันรับเลี้ยงกินแล้วสบาย เราบ่ได้ยังนี่นะบ่มีขอคิดอย่างจากอย่างเนาะ อยู่ดีกินดี
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่คุณบ้านคุณยายอินวันมานะคะ ซึ่งพื้นที่บ้านของท่านเนี่ยล้วนจะใช้พื้นที่นะคะทุก ส่วนนะคะในการปลูกผัก ซึ่งถือว่าเป็นชุมชนเทศบาลตำบลฟากท่าแล้วก็เป็นบ้านตัวอย่างนะคะในปีที่ผ่านมา จากที่เราได้สังเกตเรามาเยี่ยมคุณยายอินกับคุณตานัทนะคะ เราจะเห็นว่าสภาพของท่านนะคะที่ท่านทำอยู่ทุกวันนี้นะคะ ท่านใช้เวลาว่างให้เกิดให้ให้เป็นประโยชน์ในการทำปลูกผักไว้บริเวณพื้นบ้านของท่านค่ะ และท่านก็ได้ดูแลเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของคุณตา ซึ่งเป็นผู้ป่วยนะคะ เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวแล้วก็สายตาค่ะ ค่ะจากที่สมาชิกสภาเทศบาลอาสาสมัครอสมของเราได้มาเยี่ยมนะคะ ก็ได้มีข้อมูลนะคะที่ได้นำไปสู่สายตาพี่น้องประชาชนอาชาวเทศบาลตำบลฟากท่ายังไงก็ขอขอบคุณคุณยายอินวันมาและคุณตานัทนะคะ ที่ได้ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะขอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่บ้านคุณยายบัวเบงนะคะ ซึ่งคุณยายเนี่ยอายุ เก้าสิบ ปี แต่สุขภาพของท่านยังแข็งแรงอยู่นะคะ วันนี้ทีมงานของเทศบาลตำบลฟากท่า ร่วมกับอสมก็ได้ออกมาเยี่ยมชุมชน แล้วก็ได้มาเยี่ยมคุณยาย ซึ่งจากที่คุณยายเนี่ยนะคะ เราจะเห็นว่าคุณยายนั้นร่างกายของท่านสุดยอดค่ะ เมื่อปีที่ผ่านมาท่านยังได้แข่งขันกีฬานะคะในวิ่งสามขา ซึ่งจะมีภาพให้ท่านดูภายหลังนะคะค่ะสำหรับคุณยายนั้นนะคะ การดูแลของท่านนั้น ที่นี่เราจะใช้ปลูกผักปลอดสารเทศบาลตำบลฟากท่า โดยผักที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นผักพวกกะหล่ำปีมอคโครีนะคะ แล้วก็ประเภทหลายๆอย่าง แต่เราเชื่อว่าถ้ามาที่เนี่ยใครทานผักฟากท่าแล้วจะสุขภาพแข็งแรงเหมือนคุณยายบัวเบงแย้มมูลค่ะ